เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ หรือหวยไทยค่ะ ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะ หวยไทยที่ออกทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือน แต่ในงวดนี้ในวันนี้เป็นงวดสุดท้ายของปีนะคะ เป็นงวดสุดท้ายของปี ซึ่งเดือนธันวาจะออก 3 ครั้งนะคะ ทุกๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเดือนธันวาจะออก 3 ครั้ง ก็เรามาดูของวันนี้กันนะแต่วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่กลับมาลงเป็นคลิปแรกในช่องเลขเด็ดคนวางเลขนะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรองของช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งอาจจะห่างหายกันไปเนื่องจากว่าได้เกิดปัญหาทางเทคนิคกับช่องนี้นะคะ กับช่องนี้ ดิฉันจึงจำเป็นต้องย้ายเอาหวยทุกหวยไปไว้ที่ช่องคนวางเลข Channel ซึ่งหลายๆท่านก็ว่าสะดวกดีแต่ว่าดิฉันต้องการที่จะมีช่องสำรองไว้นะคะ อย่างยกตัวอย่างว่าช่องนี้พอมีปัญหาปุ๊บก็ยังได้ย้ายไปที่ช่องเลขเด็ดในช่องคนวางเลข Channel นะคะ แต่ช่วงนี้ดิฉันคิดว่าเริ่มแก้ไขสถานการณ์อะไรได้หลายๆอย่างได้แล้วก็จะนำทยอย ก็จะทดลองระบบโดยการเอาหวยไทยกลับมาลงที่ช่องเลขเด็ดคนวางเลขก่อนนะคะ เป็นการทดลองระบบก่อนนะคะว่ากลับมาเหมือนเดิมหรือยังนะคะ ก็ต้องขอแจ้งก่อนว่าช่องนี้เป็นช่องสำรองของช่องคนวางเลข Channel นะคะ ไม่ได้ก๊อปปี้ไม่ได้อะไรนะคะ เจ้าของเดียวกันค่ะ แต่ว่าช่วงหนึ่งมันมีปัญหาไป ก็เลยห่างหายกันไปนานหน่อยนะคะ แต่จะทดลองเอาหวยไทยมาลงก่อนนะคะ ส่วนหวยลาวยังลงที่ช่องคนวางเลข Channel เช่นเดิมนะคะ ยังไม่เอามาลงที่ช่องนี้ เพราะว่าเป็นการทดลองระบบก่อนนะคะ แต่หวยให้เหมือนเดิมนะคะ ให้ไม่ได้เป็นการทดลองนะคะ ให้จริงๆนะคะสำหรับงวดที่แล้วที่เอาไปลงที่ช่องนู้นนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ช่องนี้ ก็หลุดนะคะสำหรับหวยไทยหลุด ดิฉันตอนแรกว่างวดนี้ดิฉันว่าจะไม่ลงนะคะ แต่ว่าหลายๆท่าน inbox เข้าไปขอก็จะลงให้แต่จะเปลี่ยนตารางนะคะสำหรับตารางหวยของดิฉันแต่ละหวยดิฉันจะมีอยู่หลายตาราง ถ้าอันไหนมันเริ่มหลุดดิฉันต้องเริ่มเปลี่ยนไปใช้อันที่กราฟค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มเข้ามากกว่านะคะ ก็อันนี้จะเป็นตารางใหม่ของหวยไทยและ ก็จะเป็นการทดลองระบบของช่องเลขเด็ดคนวางเลขนะคะเป็นการทดลองระบบ ดิฉันก็อยากจะให้กดติดตามไว้นะคะเนื่องจากว่า มันต้องเป็นคือแต่ละช่องเขาต้องมีช่องสำรองอยู่แล้วค่ะเพราะว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะกับ YouTube มันเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆนะคะบางครั้งก็โดนปิดคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างนะคะแต่ช่องนี้ดิฉันจะยังไม่เปิดคอมเมนต์นะคะเป็นการทดลองระบบก่อน ดูก่อนว่า เขาจะยังกลับมาใช้อะไรหลายๆอย่างเครื่องมือหลายๆอย่างได้เหมือนเดิมหรือยังนะคะก็ต้อง ขอความกรุณาคุณผู้ชมก็กดติดตามไว้นะคะเผื่อว่าถ้าอยู่ๆวันไหนช่องคนวางเลข Channel มีปัญหา ก็จะได้ย้ายมาที่ช่องนี้ย้ายไปย้ายมานะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่มันเกิดการขัดข้องก็ มันเป็นเหตุสุดวิสัยของทาง YouTube นะคะดิฉันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะคะ เรามาดูของวันนี้กันนะคะของวันนี้กัน ตัวเลข ในตารางของหวยไทยในงวดนี้นะคะเป็นงวดสุดท้ายของปี มันก็ค่อนข้างยากด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่วันที่1และ16มันก็จะอยู่เหนือการควบคุมได้อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางในงวดแรกสำหรับตารางนี้นะคะ แต่สำหรับหวยไทยไม่ใช่งวดแรกนะคะ แต่สำหรับตารางนี้จะเป็นงวดแรกและ ก็ต้องมาดูกันว่าจะกลับมาเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับหวยไทย ตัวเลขนะคะก็จะมี1 2 7 9 0 4ค่ะ127 904นะคะเป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะจึงไม่มีสูตรค่ะ และต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะหรือท่านผู้ชมที่เคยดูอยู่ที่ช่องคนวางเลข Channel ช่องนี้เป็นช่องสำรองนะคะเป็นช่องสำรองชื่อช่องเลขเด็ดคนวางเลขและอีกช่องหนึ่งเป็นช่องหลักก็คือช่องคนวางเลข Channel ถ้าคุณผู้ชม ไม่รู้แบบ ไม่มั่นใจอะไรก็สามารถไปดูตารางหวยฮานอยนะคะซึ่งตารางนั้นหลายๆท่านนำไปใช้ กับ หวยไทยอยู่นะคะฮานอยปกติกับ VIP นะคะตาราง2ในคลิปของหวยฮานอยนะคะ ตาราง2นะคะแต่ต้องดูของวันที่หวยออกวันนั้นๆนะคะจะมาดูของวันที่20แล้วมาซื้อของวันที่30อย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องของวันนั้นๆที่หวยออกนะคะ อย่างหลายๆท่านก็นำของ ช่วงเดือนก่อนๆก็นำของวันที่1และวันที่16ของหวยฮานอย มาใช้กับหวยไทยได้นะคะเป็นตารางคลาสสิกสามารถใช้ได้กับหลายหวยแต่อยู่ในช่องคนวางเลข Channel นะคะ ช่องนี้จะลงแต่หวยไทยก่อนนะคะเป็นการทดลองระบบก่อน เด่นนะคะก็จะเป็นเลข เด่น 7 ค่ะ และรอง 2 นะคะ เด่น 7 และรอง 2 นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอ เกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ดิฉันจะจับเป็นชุด 2 ตัวให้เท่านั้นนะคะ และก็จะตัดเป็นชุดวัดใจให้ด้วย หลายท่านก็อ้าว เพิ่งจะกลับมาไม่มั่นใจแล้วทำไมมีชุดวัดใจ คือเขาสามารถตัดเด่นได้ก็ให้ได้ แต่ถ้าไม่สามารถตัดเด่นให้ได้ก็ไม่สามารถทำชุดวัดใจให้ได้นะคะ มันแล้วแต่หวยแล้วแต่ตารางด้วยนะคะ ต้องขออภัยที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน ชุดเด่นชุดกันนะคะ แต่ชุดวัดใจดิฉันตัดให้ตามเลขที่มันเด่นที่สุดของตารางนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปอย่างถ้าดูจากหวยอื่นๆ ที่ดิฉันทำก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะคะ บางครั้งก็หนีไปเป็นคู่โต๊ด แต่ตามสถิติแล้วเด่นมันคือเด่น มันก็จะเข้าทีอยู่ แต่สำหรับตารางนี้เป็นการ ลงครั้งแรกและเป็นการทดลองระบบ ที่กลับมาที่ช่องนี้นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการชมหวยลาวนะคะ สามารถไปชมได้ที่ช่อง คนวางเลข Channel นะคะ ย้ำว่าคนวางเลข Channel ช่องนั้นดิฉันจะลงหวยลาวและหวยฮานอยอยู่ที่ช่องนั้นนะคะ ทำไมต้องลง ให้วุ่นวายช่องนั้นช่องนี้ ดิฉันต้องการเปิดช่องไว้สำรองนะคะ ถ้ามีปัญหาเราจะได้ ย้ายกันทันทีไม่ขาดตอนนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ โปรดกดติดตามค่ะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ กำลังใจที่สำคัญของทางช่องก็เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ การมีช่องสำรองมันน่าจะปลอดภัยกว่านะคะ อย่างงวดที่แล้วนี่ช่องนี้มีปัญหา เราก็ยังย้ายเลขไปไว้ที่ช่อง คนวางเลข Channel ได้นะคะ ไว้ย้ายตารางย้ายหวยไปไว้ที่นั่นได้ ชุดเด่นนะคะ จะมีชุดวัดใจอยู่ 5 ชุดและอยู่ในชุดกันอีก 1 ชุดค่ะ ซึ่งชุดเด่นนะคะ ก็ชุดวัดใจนะคะ ก็จะมีชุด 79 70 72 29 20 ค่ะ 5 ชุดนะคะ ที่อยู่ในชุดเด่น ซึ่งดิฉันจะไม่วงให้นะคะ ย้ำว่าจะไม่วงให้ แต่จะแจ้งให้นะคะ 79 70 72 29 20 ค่ะ 5 ชุดนะคะ ที่อยู่ในชุดเด่นค่ะ และจะมีชุดวัดใจอยู่ในชุดกันด้วย 1 ชุดนะคะ สำหรับหวยลาวที่บอกไปเมื่อสักครู่นั้นหวยลาวพัฒนานะคะที่จะลงให้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเท่านั้นค่ะส่วนหวยฮานอยก็จะลงให้ทุกวันที่ช่องคนวางเลข Channel เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนช่องนี้จะทดลองระบบโดยการลง หวยไทยอย่างเดียวก่อนนะคะเนื่องจากว่าเขามีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก็ต้องทดลองระบบก่อนนะคะ และท่านที่จะนำตัวเลขของดิฉันไปใช้ขอนะคะว่าอย่าทำให้ตัวเองลำบากนะคะเอาแค่พอสนุกสนานค่ะดิฉันให้ตัวเลขเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชุดวัดใจอีกหนึ่งชุดนะคะก็จะเป็นชุด 90 ค่ะ ชุด 90 นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ